ในขั้นตอนการสร้างเส้น grid line ต่างๆ ให้กับข้อมูลกลุ่มจุดหรือ Point Cloud เริ่มได้ด้วยการนำเข้าข้อมูลกลุ่มจุด โดยการเลือกที่แถบ Insert และเลือกคำสั่ง Point Cloud หลังจากนั้นเมื่อได้ Point Cloud ของเราเข้ามาแล้ว เราสามารถทำการหมุน Point Cloud เพื่อเซตให้ Point Cloud ของเราได้ทิศทางที่เราต้องการ โดยใช้คำสั่ง Rotate ต่อมาจะเป็นการสร้างเส้น grid line โดยเราสามารถทำการสร้างเส้น grid line ได้เหมือนกับการสร้างแบบแปลนตามปกติ โดยเริ่มจากการคลิกที่แถบ Structure และเลือกคำสั่ง Grid จากนั้นเริ่มทำการสร้างเส้น grid ตามแนวเสาที่เราต้องการ จากนั้นทำการสร้างเส้น Level Line โดยเลือกแถบ Structure และเลือกคำสั่ง Level จากนั้นทำการสร้างเส้น Level Line ต่อมานะครับจะเป็นการสร้างเส้น grid line ด้าน Top View ซึ่งจะมีวิธีการเหมือนกับการสร้างเส้น grid line ในตอนต้น แต่เราสามารถปรับระยะการมองเห็นหรือ View Range ได้ โดยเลือกจากแถบทางด้านซ้าย และเลือก View Range หลังจากนั้นจะมีหน้าต่างแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถปรับระยะการมองเห็นที่เราต้องการได้
ในส่วนของการสร้างรูปตัด Section เริ่มโดยการเลือกที่แถบ View ต่อมาเลือกคำสั่ง Section จากนั้นให้เราลาก Section Line ในตำแหน่งที่เราต้องการ ให้ดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์ Section เราจะได้รูปตัดของข้อมูล Point Cloud ในตำแหน่งที่เราลากไว้ในตอนแรก ซึ่งจะแสดงรายละเอียดภายในของอาคาร
เมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับจะเป็นวิธีการ Export รูปภาพสำหรับนำไปใช้ โดยเริ่มจากการคลิกที่ช่อง Crop Region และให้ทำการปรับขนาดบล็อกสี่เหลี่ยม ให้มีขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป หรือพอดีพอดีกับตัวแบบของเรา จากนั้นเลือกที่แถบไฟล์ เลือก Export Image and Animation จากนั้นทำการเลือก Image จากนั้นจะมีแถบตั้งค่าออกมา ให้เราเลือกตำแหน่งโฟลเดอร์ที่เราต้องการเซฟ และจากนั้นให้เลือกความละเอียดรูปภาพ โดยสามารถเลือกนามสกุลของภาพ และความละเอียดของภาพที่เราต้องการ อย่างไรก็ตาม ถ้าหากเราเลือกไฟล์ที่มีคุณภาพสูงมากๆ การ Export ก็จะใช้เวลามากขึ้น เนื่องจากไฟล์รูปภาพมีขนาดใหญ่
อีกทั้งการ Export เป็น Image จะไม่สามารถคงอัตราส่วนสเกลของ Revit ได้ จึงเหมาะกับงานที่ต้องการเพียงรายละเอียดรูปภาพเพียงอย่างเดียว